เอาล่ะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเซ็ตผมมันกากลงนะครับ จริงๆ แล้วไม่ใช่ นี่ต่างหากนะครับ ซึ่งก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ผมมีอยู่สองเซต ซึ่งก็เมื่อวานผมก็เปิดได้มาเป็นตัวนี้ แล้วก็ฟาร์มอยู่แป๊บเดียว ซึ่งความเร็วของเขาอาจจะช้า แต่เขามีสกิลที่โหดนั่นคือการหายตัว แล้วก็จะมีตัวแก้ทางอยู่ด้วย ซึ่งน่าคือตัวนี้ แก้ทางเขาแบบโคตรมหา แล้วก็ตัวนี้ก็จะติดปืนกลางได้ห้ากระบอกเลยนะครับ แล้วก็ไปลองดูกันเลย ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาเสาก่อน โอ้ ตาย ไม่เป็นไรครับ เรามีคอนดอร์ ที่น่ารำคาญเลยก็น่าจะเป็นเจ้าดัก เฮ้ย ยิงอะไร ยิงอะไร คิดว่าเก๋าเหรอ โอเค มันเก๋าจริง ปลาเก๋าเลยอะ ใครที่ชอบตกปลาก็อาจจะรู้นะครับว่าปลาเก๋ามันคือปลาอะไร ตอนนั้นเขายึด แนะนำนะครับ ให้หันหลังไว้อย่างงี้ เผื่ออีกทีมหนึ่งมีสกอร์เปียน หรือว่าไอ้ตัวอะไรสักอย่างที่มันสามารถวาร์ปมาด้านหลังได้ ล็อกขาทำไม ล็อกขาทำไม ล็อกขากูทำไม อย่าเล่นกับระบบ เฮ้ยผมเจอช่องโหว่แล้ว เจอช่องโหว่แล้วเจอช่องโหว่แล้ว หลบ มิสไซ อันนี้ผมเจอช่องโหว่แล้วนะครับ ชุดพุ่งเข้าไป ยิงใส่ แบตเตอรี่ มาเป็นไง ชื่อปลาเก๋ามาจากไหน เป็นปลาเก๋าไง ปลาเก๋าจะไม่ว่าเลย อันนี้มึงไม่ใช่ปลามึงเป็นคนเก๋าของเขา ดิเมาเลอร์ ชื่อว่าเทพเหรอ ใช่มันเทพจริง เมาเลอร์นี่ตัวอันตรายเลยนะครับ ให้อยู่ห่างเอาไว้ แพ้ชนะไม่เป็นไรขอได้คิวพอ นี่ก็จะมีไททันของเรา ก็จะชื่อว่าอยู่ตรงไหน นี่ดิเวอร์เลอร์ ติดปืนกรดถึง2กระบอก ปืนหนัก2ปืนเบา2ทำไมตอนเปิดหายตัวมันน่ากลัวจัง โอ้ไม่รอด ถ้าท่านของพวกเราไม่รอด ทีนะเอาตัวกากๆลงมาก่อนแล้วก็เอาตัวเทพลง แพ้ยับยูยี่เลย ไททันของพวกเราอีกตัวหนึ่งที่ตรงไหน นี่เมาเลอร์ ไหน อ้าวตายแล้ว แพ้ เราแพ้ เราแพ้ยับยุยี่ อย่าแตะขา ไม่เคยได้เมื่อกี้ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเพิ่งสุ่มได้ตัวที่เข้ากับเจ้าตัวเมื่อกี้มา ลองเปลี่ยนสกิลดูไหม อ๋อ ไม่พอ ยังมีแค่ 30 บาท ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะหาหุ่นใหม่ก่อน ถ้าเกิดผมหาไม่ได้ ผมอาจจะหาปืนใหม่แทน ก็ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย